Ross Payakorn สวัสดีค่ะ วันนี้มาพูดถึงดาวอังคารย้ายจากราศีกันย์เข้าราศีตุล ตั้งแต่วันที่สามตุลาคมปีหกหกจนถึงวันที่สิบสี่พฤศจิกายนปีหกหกจะส่งผลดีหรือร้ายกับคนราศีไหนบ้างมาพิจารณากันค่ะ คนราศีกันย์ดาวอังคารย้ายเข้าเรือนกระโดพะเรื่องการเงินถือว่าดี ขยันหาเงินเก่งค่ะช่วงนี้ถ้ามีเงินเข้ามาก็ให้เก็บไว้นะคะอย่าเพิ่งรีบใช้ ดาวอังคารเนี่ยพฤติกรรมจะตัดสินใจคิดไวทำไวเคยเจอนะคะจะซื้อของสักชิ้นหนึ่งเนี่ย ไปไม่ดูสินค้าให้เรียบร้อยซะก่อนนะคะแต่พอผ่านไปแล้วมานั่งคิดว่าทำไมถึงรีบจ่าย อาจจะได้ของไม่ดีมาก็ได้นะคะ โดยเฉพาะคนที่เกิดวันพุธระวังการใช้เงินมากกว่าคนวันอื่นๆนะคะ ส่วนคนเกิดวันศุกร์กับวันอาทิตย์ ถ้าค้าขายเงินจะเข้ามาไหลมาเทมาถ้าคนที่คิดจะไปกู้เงินธนาคารก็เป็นช่วงนี้ดีที่สุดเลยค่ะ คนเกิดวันเสาร์ อาจจะมีคนมาขอยืมเงินก็ได้นะคะ คนเกิดราศีธนูดาวอังคารย้ายเข้าเรือนราพะถ้าสนใจเสี่ยงโชคเล็กๆอาจจะโชคดีถูกรางวัลก็ได้ค่ะ คนเกิดวันศุกร์กับคนวันอาทิตย์ไปตามทวงเงินใครรีบตามเลยค่ะ อาจจะได้เงินคืน คนเกิดวันพุธต้องระวังเรื่องติฉินนินทาบางทีนะคะตกลงกันไว้ว่าอาจจะได้ไม่ตรงตามที่คุยก็ได้ค่ะ คนราศีธนูเองก็ต้องรักษาเครดิตตัวเองอย่าให้ใครตำหนิ เราได้นะคะ คนราศีมังกรดาวอังคารย้ายเข้าเรือนกัมมะคืองานค่ะช่วงนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยต้องลุยๆนะคะถ้าดวงดาวเด่นๆก็มีคุณภาพดีอาจจะได้งานดีๆเข้ามา คนเกิดวันอังคารกับคนเกิดวันเสาร์นะคะจะได้ลูกน้องบริวารผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนที่ดีเลยค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์กับคนเกิดวันศุกร์งานก็โดดเด่นเป็นที่ยอมรับกับเพื่อนฝูงร่วมงานโชว์ฝีมือให้เต็มที่นะคะเผื่ออนาคตตำแหน่งจะได้ดีไปด้วยค่ะ คนเกิดวันพฤหัสอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะถ้าเป็นคนขยันอยู่แล้วก็รับไหวอยู่ คนราศีกุมดาวอังคารย้ายเข้าเรือนสุภะอาจจะเป็นช่วงอยากเที่ยวอยากเดินทางไกลได้พักผ่อนก็ดีกับตัวเรานะคะ เคยเจอดวงคนที่มีดาวอังคารอยู่ในเรือนสุภะมีธุระไปนู่นไปนี่ตลอดเข้าบ้านมาแป๊บๆเดี๋ยวก็มีเรื่องให้ออกไปข้างนอกมันก็แปลกดีนะคะดวงแบบนี้ ขอบอกไว้ก่อนนะคะพื้นดวงของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะถ้าดาวอังคารมีคุณภาพเด่นก็จะส่งผลในด้านดีกับดวงเราไปด้วยแต่พื้นดวงของคนอาจดาวอังคารจะเป็นประหรือนิดเนี่ยคุณภาพไม่ได้เด่นมากก็คงไม่ได้อะไรมากจากดาวอังคารนี้นะคะถ้าคุณเชื่อการโคจรของดวงดาวคุณจะเชื่อว่าดวงดาวมีอิทธิพลกับดวงชะตาชีวิตเราทุกคนค่ะถ้าคุณสนใจอยากดูดวงอยากจะเรียนโหราศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิดติดต่อเบอร์ใต้คลิปได้เลยค่ะ